แกรม เพราะว่า ถึงจะอย่างไรทรูเขาก็จะถ่ายแค่ 25 ตุลาคม
อาจจะไม่ต้องขอมติสโมสรแล้วใช่ไหมครับ
ก็คงยังไม่ต้องเรียกประชุมนะครับ เพราะว่า ป่านนี้สโมสรต่างๆก็คงทราบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องเรียนอีกครั้งนะครับว่าเป็นความเข้าใจที่ดีระหว่างกัน สมาคมและทรู เข้าใจและตระหนักในปัญหาของ แต่ละฝ่าย เรา ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ทั้งทรูเองก็ดี สมาคมก็ดี ในห้วงเวลาอย่างนี้ ทุกคน ก็เหนื่อยยากนะครับ เราต้องเห็นใจกันนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกันเห็นใจทรูครับผมเห็นใจทรูและในขณะเดียวกันก็เห็นใจสมาคมแต่ณวันนี้เนี่ยทุกคน ก็ต้องพาองค์กรตัวเองให้รอด เราจะไปบังคับให้ทรูเขามาเหนื่อยยากหรือมาขาดทุนกับเรา ก็คงเป็นเรื่องที่ยากนะครับในขณะเดียวกัน สมาคมเองเนี่ยรายได้หลักๆมาจากสปอนเซอร์ เราก็ต้องแสวงหาสิ่งเหล่านี้มาทดแทนให้ได้ จะได้ไม่ได้มากหรือน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับ เวลาที่มีจำกัดน้อยนิดนะครับถ้าเรารีบแข่งขัน เร็วๆ 15 สิงหาคมเนี่ย อีก10 กว่าวันเนี่ย คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปหาคนที่จะมาทดแทนหรือมาแทนทรู เร็วๆอย่างนี้นะ
ขออนุญาตอีกคำถามเดียวครับพี่ คาดการณ์ว่า 12 กันยาจนถึง 25 ตุลาครับได้ประมาณกี่แมตช์ครับพี่เท่าที่ดูแล้ว
กี่แมตช์นี่ผมไม่ทราบนะครับในรายละเอียด ก็ตามโปรแกรมที่กำหนดไว้
ที่จัดไป
แล้วผลกระทบกับของไทยลีก3ในเรื่องของเงินสิทธิประโยชน์ตรงนี้ครับต้องมีการ
คือณวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
รองรับ
มันไม่ได้กระทบเฉพาะไทยลีก3มันกระทบกับวงการฟุตบอลทั้งระบบ แล้วก็กระทบกับผู้ให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลด้วยนะครับอย่างกระทบกับทรู ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจทรู กระทบกับสมาคมฟุตบอลก็ต้องกระทบไปถึงสโมสรไม่ว่าจะ ลีก1ลีก2ลีก3ก็กระทบหมดครับ